สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันในคลิปที่2นะครับก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวม3นอยนะครับก็จะมีนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ ก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่ๆสำหรับนะครับแนวทางของเราเมื่อวานนี้เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนเมื่อวานนี้ของเรามาสายรูดนะครับพี่ๆเนาะ เดี๋ยวนะครับ เมื่อวานของเรามาสายรูด ในรอบ VIP ด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขอเขียน นะครับผม ผลของวันที่18นะครับพี่ๆ ฮานอยพิเศษนะครับผลที่ออก29790ผมให้2กับ3ไม่มีนะครับ แต่ว่าท่านใดที่จับวิน นะครับก็เข้าไปที่90นะครับ ส่วน ในรอบปกตินะครับ497กับ73นะครับในรอบนี้73ไม่มีนะครับพี่ๆใครเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่73นะครับ ฮานอย VIP นะครับ80335นะครับของเรารอบนี้ใครวิ่งที่3เด้งบนเด้งล่างนะครับ เข้าไปที่3003นะครับแล้วก็35เนาะสายรูดนะครับ ส่วนเลขตารางแตก3ตัวนะครับ803นะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่มีโชคด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับพี่ๆ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ วันนี้ขอให้มาเด้งๆนะครับพี่ๆ6 5 2 3 8 8นะครับพี่ๆแล้วก็9นะครับ สายวิ่งสายลูด สายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลข5สายลูดนะครับให้ไปที่เลข6 5 2 5 3 5 6 59 62 63 68 69 3 ตัวนะครับผมให้ไปที่ 6 5 2 6 6 9 นะครับพี่ๆเนาะ นะครับผม ตัวเด่นเลยเนาะ ก็ 5 กับ 6 นะครับท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับสามารถจับ เลขวินตารางได้นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวม3นอยนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ เข้าไปทักทายสอบถามกันก่อนได้นะครับคลิปนี้นะครับขอให้พี่ๆโชคดีเฮงๆปังๆนะครับสวัสดีครับ